สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาล 2025-2026 ครับใน matchday ที่ 9 ครับ โดยส่วนนัดนี้ครับทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด เปิดรังเหย้าของตนเองครับตอนรับการเยือนทีมหงแดงที่ เพิ่งกลับมา คว้าชัยชนะในนัดล่าสุดได้ครับโอ้โห ตรงนี้เดี๋ยวดูครับว่าความมั่นใจของลิเวอร์พูลจะมาสู้กับทางเบรนท์ฟอร์ดได้ดีมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมครับ ในส่วนของการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับผ่านตัวเกม EAFC26 ครับและทาง Football Gaming TM16 รับหน้าที่ภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขส่งตรงถึงหน้าจอคุณผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความบันเทิงและสนุกก่อนการแข่งขันจริงครับ ยินดีต้อนรับแฟนเบรนท์ฟอร์ดครับ 4-2-3-1 ครับสับตูเป็นเคเลเฮอร์นะครับแนวรับทางคาโยเด้นะครับคอลินส์ฟันเดเวิร์กเลวิสพอตเตอร์แดนกลางมีเฮนเดอร์สันยามูลุกนะครับแดมสการ์ดชาเดอร์ทางออตารารวมทางกับทางอีกอร์ครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลครับต้องกลับมาแล้วครับตัวนี้ผู้รักษาประตูมามาดัชวิลลี่แนวรับมีเบลเล่ฟันไดโคนาเต้โรเบอร์สันแดนกลางมีซูเปอร์สไลน์เฟรนเวียตครับซาร่ากักโปและหน้าคู่เลยวันนี้ทางอเล็กซานเดอร์อิซักรวมทางกับฮิวโกเอกิเตเก้ครับ เดี๋ยวมาเช็คฟอร์มกันครับวันนี้จะเป็นอย่างไรสนุกก่อนการแข่งขันจริงเกมเริ่มครับ เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับที่ Gtech Stadium ปกจากซ้ายมาขวาครับเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วในตอนนี้ครับในชุดสีขาวสลับสีแดงครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ เสื้อสวยจริงๆโอ้โหเขียวสลับขาวครับ บนจังหวะม้วนกลับมาตั้งใหม่ เวียดให้มาเอกิเตเก้ลองปั่นโอ้โหคันบน เป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยครับสำหรับทางอาร์เนอร์ครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้4นัดติดต่อกันครับแต่นัดล่าสุดเอาฟอร์มเก่งกลับมาเลยครับไปบุกเอาชนะทางอัลทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาก่อนครับโดนนำก่อนด้วยนะครับ <laughs> ทีมเก่าของเอกิเตเก้ครับ ได้ซัดประตูทีมเก่าไปด้วยแต่ตรงนี้อิซักขอลองบ้างครับ คุณหน้าคุณตากันไหมครับเคเลเฮอร์ครับแฟนบอลลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้ มาอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดครับ ลูกเตะมุมของทางลิเวอร์พูลครับ รูปหล่อโซโบสไลสารพัดประโยชน์สารพัดตำแหน่งแล้วฟอร์มดีต่อเนื่องเลยนะครับ ขวาขึ้นมาอิซักเร่งซัดประตูตรงนี้ครับ นัดล่าสุดของทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถไปเยือนเอาชนะได้5-1เลยนะครับ โดยในนัดนั้นก็มีทางฮิวโก้ เอกิเตเก้ครับโอ้โหซัดตัวนี้เหินข้ามคานไปครับรวมทั้งกับฟันไดโคนาเต้ ลอยตัวมาโหม่งเลยครับคู่เซนเตอร์แบ็ก และยังมีทางโคดี้กาโปและปิดท้ายโดยโซโบสไลนะครับคนที่เพิ่งเปิดมุมไปเมื่อสักครู่นี้ครับ มาอีซักย้อนขึ้นหลังมา เล่นกันใหม่เอกิเตเก้ครับตวัดเร็วตรงนี้มา ไคโอเด้ เล่นกับทางแดมสการ์ด ออตตาร่า ให้บอลมาครับเอาเลยครับแดมสการ์ด ย้อนขึ้นหลังมาใหม่ฟอร์เรนเวียตโอ้โหเสียบกองเลยครับ อุสินไม่ว่าอะไรครับเล่นที่บอล กลับมาที่อิซัก ข้ามฝากมาทางฝั่งซ้ายคุริกาโปย้อนขึ้นหลังมาตรงนี้ก็โดนสกัดทิ้งแล้วบอล ตก ไม่ออกซะด้วยครับแม่สปินเข้าหาสนามครับ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน เล่นกับเวียตถึงทางอิซักครับ ขึ้นขวามาครับโซสไล ซาร่า อยู่ในช่วงที่ต้องการกำลังใจสุดๆเลยครับ เฟรนเวียต ถ่ายบอลมาฝั่งซ้ายที่กักโป แล้วเอกิเตเก้ ยังบอลไว้อยู่ครับ หยอดขึ้นมาตัวนี้มาได้ขึ้นเทคโมงของทางเซริซักครับ ยัง 0-0 ที่ Gtech Stadium มาอีกครั้งหนึ่งอีซักอ้าวหยอดมาซาร่าครั้งนี้หล่อเป่ามาตรงนี้จะกดมาโอ้โหแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดยังช่วยกันได้ดีอยู่ครับ แล้วไม่ได้เป็นลูกเตะมุมซะด้วย ผลงานของทางเบรนท์ฟอร์ดคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยไปเยือนเอาชนะเวสต์แฮมได้ 2-0 เลยนะครับ นัดนั้นนี่เป็นทางอีกอร์เตียโก้รวมทั้งกับเยนเซ่นมาซัดปิดท้ายช่วง 90 นาทีบวก 4 ครับท้ายเกมตรงนี้ มั่นใจเจอกับมั่นใจเลยครับตรงนี้บอลโอ้โหจะเอาเสาแรก แอนดรูว์ โรเบอร์สันครับ โอ้โหกลายเป็นประสบการณ์ของเจ้าตัวที่ได้รับโอกาส ในนัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเลยครับ ครั้งนี้เรียกความไว้ใจจากอาร์เนอร์ครับได้ลงต่อเนื่องครับ ลุ้นกับจังหวะคอร์เนอร์คิกตรงนี้ครับโดยทางฝั่งของโคดีกักโป บอลมีปั่นเข้ามาถึงทางโคนาเต้ ยัดมาที่ซาร่าครับม้วนมา กลับมาที่โดมินิกโซสไล ซาร่า ปั่นข้ามมาเอามีโมงชงย้อนมาครับ เวียดคืนมา ให้แมนดูโรเบอร์สัน ฟอเรนเวียด ขึงเกมอยู่พักใหญ่แล้วนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูล เวียดให้มาที่กักโป มองข้างในกรอบครับยังไม่มีช่องเปิดดูครับโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดมาหัวพันหน้าดูเลยครับดึงจังหวะหลอกตรงนี้ ใครได้ โดนรุม4คืน แล้วตัดหลังแล้วครับมาเลยครับเอกิเตเก้ เอกิเตเก้ ย้อนมาเวียดมีพื้นที่ครับกลับมาที่อีซักกดซ้ายยังติดบล็อกอยู่ครับ ไคโอเด้บทบาทในเกมรับเยอะเลยนะครับวันนี้ ให้ขวามา จอร์แดนเฮนเดอร์สัน คิดถึงไหมครับโอ้โหแฟนลิเวอร์พูล อดีตกัปตันทีมของพวกเขาเองเลยครับ มา โคนาเต้ครับถ่ายมาที่คอนเนอร์เบลลี่ ฟูลแบ็กซ้ายขวานี่ มีการขยับปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งขวานี่เบลลี่ได้รับโอกาสแทนเจนวี่ฟิมปงครับ มาใหม่ เกมที่เติมขึ้นมาครับโคดี้กัปโป อ้อมหลังกลับมาเวียดแม่จะจ่ายขวางสนามตรงนี้ไม่ผ่านแล้วโดนดักได้ครับ วินัยในเกมรับของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดถือว่าช่วยกันได้ดีเลยครับ31นาทีผ่าน บอลหยอดขวามา ออตาร่า แล้วแดมสการ์ดโอ้โห ทะลวงเข้าไปในกรอบข้างหน้าครับ สุดท้าย ล้ำหน้าครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพวกเขา5นัดล่าสุดนะครับก็แพ้2ครับเสมอ1แล้วก็ชนะ2ครับ อยู่อันดับที่13ของตารางนะครับมีอยู่10แต้มตามหลังลิเวอร์พูลเพียง5แต้มนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีอยู่15แต้มอยู่อันดับที่4ครับดังนั้นตรงนี้ ไปอัดเข้าใส่ทางโคดี้กักโปครับ นัดนี้ลิเวอร์พูลพยายามจะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายแล้ว ดูครับ ดึงมาเรียกเป็นจอร์แดนเดอร์สันครับโอ้โหมาอัดใส่เพื่อร่วมทีมเก่าตัวเองครับแล้วเสียบขาคู่เลยครับ กัปตัน <laughs> ดุจริงๆครับ ลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มนะครับเพื่อที่จะ ขยับขึ้นไปเป็น18แต้มแล้วบี้กดดันกับทางอาร์เซนอลที่ตอนนี้ครับพวกเขามีอยู่19แต้มนะครับ ยังมีโอกาสครับลิเวอร์พูล เดินหน้าต่อครับฟานไดฟ์ ให้ขวามาเบลเล่ถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โหช่องนี้สวยครับเบลเล่ให้มาซาร่าโอ้โหเรียกเป็นจังหวะ เตะมุมได้ครับดูครับ บรรยากาศของแฟนบอลทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับก็ หมายกำลังใจทีมรักเต็มที่แล้วครับ เบรนท์ฟอร์ดต้องระวังนะครับลูกกลางอากาศเนี่ย โอ้นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทั้งฟานไดค์ทั้งโคนาเต้จากจังหวะเตะมุมครับ มาโคนาเต้ ครั้งนี้เล่นกับเท้าครับ ถึงทางเวียดถ่ายขวามา อิซัก คืนบอลกลับมาที่โซสไล เวียดให้เอกิติเกย้อนมากักโปไม่ซัดครับมา โอ้โหต่อบอลกันตรงนี้อยู่พักใหญ่แล้วกักโปโดนฉกไปแล้วเคเลเฮอร์ครับเอาชัวร์ครับจุดพลุยาวโด่งขึ้นมาก่อน แต่ลิเวอร์พูล โอ้ครองบอลได้หมดเลยครับ มาใหม่นี้พักอกได้สวยครับย้อนมาที่โคดี้กักโป แลบมาได้สวยครับสำหรับ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ย้อนกลับมาเวียดมีพื้นที่แล้วไหลมากลับมาตรงนี้โอ้โห เข้าทำสุดสวยเลยครับ1-0ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำโดยทางฟลอเรนเวียตครับ โอ้ในนัดที่ผ่านมานี่ยืนกึ่งๆจาก line up 11 ตัวจริงเนี่ยยืนทางฝั่งขวาด้วยซ้ำนะครับ โอ้แต่ตรงนี้ฟลอเรนเวียต พาลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนเลยครับแล้วดูเป็นการประสานงานระหว่างอิซากกับพาร์คบอลเนี่ยครับ บางเหลี่ยมของเฟเดเบิร์กหันมาอีกทีหนึ่งบอลพุ่งเข้าหากรอบเคเลเฮอร์ไม่ทันครับ ลุ้นกับประตูแรกของฟลอเรนเวียตในพรีเมียร์ลีกกันครับคุณผู้ชมโอกาสซัดครั้งแรกในตัวเกมตรงนี้เปลี่ยนเป็นประตูได้เลยครับ มิดฟิลด์อนาคตไกลครับอายุเพียงแค่22 ปีเองครับสัญชาติเยอรมันตรงนี้ครับ ยาโมยุก ชาเดอร์อ้าวโอ้โห ว่า ภาษาวอลเล่เรียกบอลเร็วเลยครับ ไหลมาเร็วๆแล้วโอ้โหตวัดนี้บอลมันเข้าข้างตาข่ายครับโอกาสซัดประตูในครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่ายังมีน้อยอยู่นะครับ เดินหน้ากันต่อครับเฟรนเวียต5 นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยทางลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะได้ทั้ง5ครั้งเลยนะครับ สถิติที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำได้ดีเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งใหม่ เลวิสพอตเตอร์ อ้าวสมสลายไปโชว์กับบอลคืนมาครับ อ้าวพอจะแปะตรงนี้ไปโอ้โหโดน ดักแล้วกลายเป็นครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครั้งสำคัญไปก่อนครับ 1-0 จากผู้เล่นที่ โอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลใจช่วยอยู่นะครับอย่างทางเฟรนเวียตครับ เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งหลังครับตรงนี้เบรนท์ฟอร์ด 0 ลิเวอร์พูล 1 ครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ครึ่งเวลาหลังครับเริ่มต้น 45 นาทีตรงนี้ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ 1-0 ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำในครึ่งแรกโดยเฟรนเวียตครับได้บอลในตอนนี้ถ่ายมาที่ทางโซสไล 5 แมตช์หลังสุดของทางเบรนท์ฟอร์ดในพวกเขาซัดได้ถึง7ประตูนะครับดังนั้น โอ้ลิเวอร์พูลยังประมาทเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้นะครับ อุ้ยจังหวะเบียดตรงนี้ <laughs> อิซักเสียหลักเลยครับ แต่ลิเวอร์พูล ยังเน้นการครองเกมเข้าใส่ทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่ครับแล้วเลือกปั่นซ้ายโอ้โห มาโซสไล ฤดูกาลที่ผ่านมาโซสไลมีจังหวะการซัดประตูจากลูกยิงไกลสวยๆลูกพุ่งจรวดเนี่ยมีให้เห็นบ่อยๆนะครับ โอ้ในตัวเกมเมื่อสักครู่นี้ปั่นงามหยดเลยครับแต่มันยังไม่เข้าเท่านั้นเองครับ แล้วกลายเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดได้กดดันคืนบ้างครับเจ้าบ้านตรงนี้ ยาโมยุครับถูกถอดออกแล้วเป็นทางมิเลมโบลงมาครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับในการแข่งขันจริงเนี่ยมิเลมโบเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ เลือกเล่นมาสั้นๆ หวังยกข้ามมาอุ้ยดูครับแม่ อีกอเดียโก้จังหวะลอยตัวมาเทคอันตรายเลยครับ เอกิเตเก้ คัตแบ็กย้อนหลังมาอ้าวแล้วเวียดคืนให้กิเตเก้เหมือนเดิมครับ ให้มาอีซักบังบอลเหมือนเดิมโอ้โหดูครับ สูงใหญ่ครับ ลูกกลางอากาศก็ใช้ได้ ซาร่า หุบเข้ามาม้วนช่วยแล้วอ้อมมาขวาอีกครับเอาแต่ มีจังหวะข้ามหลอกแล้วลองกดเลยครับ จังหวะ สันนอกกรอบของโซสไลครับวันนี้บทบาท การสร้างสรรค์เกมเยอะเลยครับ มาเตะมุมอีกแล้ว เราเล่นสั้นมาครับอีซัก ย้อนกลับมาเอาโดนดักครับ เติมเกมขึ้นมาที่ชาเดอร์ปั๊มบอลตรงนี้มากลับมาใหม่ แต่ข่าวล่าสุดเหมือนอีซักมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยไหมครับคุณผู้ชมสอบถามแฟนลิเวอร์พูลครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเหมือนจะมีเจเรมี่ฟิมปงด้วยนะครับอลิสันเบเกอร์รวมทั้งเลโอนี่และก็ทางเบเซติกนะครับ ขอให้หายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับรวมทั้งกับทางฮิกกี้และโกเมสกับทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ไม่อยากให้ใครเจ็บเลยอ่ะ แอดมินเป็นนักฟุตบอลเข้าใจดีครับ <laughs> เอาบอลไหลซ้ายขึ้นมาครับคุณเดกาโป ซาร่า พาบอลเข้ามาจะออกขวาแม่โดนดักได้ครับ อีกอเดียโก พาบอลมาทัวร์ครับ เดงโกตาร่ายัดมาดื้อๆแบบนี้โอ้โหงานสบายของทางลิเวอร์พูลเลยครับ จะมาแทงแนวลึกมาเอกิเตเก้มีวิ่งแข่งแล้วครับเข้า จี้มาเก็บบอลย้อนหลังมาก่อนแล้วเลือกปันหยอดมาบอลตกหลังตาข่ายครับ
Of a silver hatchback with the registration GR21LJJ.
scoreboard มียกป้ายเปลี่ยนตัวครับคอนเนอร์เบลลี่ ถูกถอดแล้ว เป็นทางมิลอสเคอร์เคสครับ
Please contact your nearest security guard. Thank you.
ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็น top six ของดาวรุ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผลงานโดดเด่นกับทางบอร์นมัธครับสำหรับทาง มิลอสเคอร์เคสครับ ฟันเดอร์เบิร์ก ให้มามีแรมโบ้ อ้าวแล้วโอ้โหพักอก <laughs> หนีเข้ามาสวยเลยครับชาเดอร์ แดมสการ์ดโอ้โหเร่งสาประตูไปหน่อยครับ กลายเป็นการแก้เกมในครึ่งหลังของทางเคทแอนดิวส์ ถือว่าทำให้ลูกทีมของพวกเขาเนี่ยหาจังหวะจบได้ดีมากยิ่งขึ้นมาเปรียบเทียบกับครึ่งแรกนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับนัดนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ครับ 2 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มาตรงนี้บอลตัดเข้ามาเหลี่ยมในย้อนมาอีซักไซก้อยโอ้โห มาเลยครับอเล็กซานเดอร์ อิซัก นัดนี้พยายามอยู่พักใหญ่ครับฟลอเรนเวียตและเพื่อนๆ เข้ามาร่วมให้กำลังใจเลยครับ ปลดล็อกไปอีกหนึ่งคนเลยครับสำหรับทางอิซักครับ โอ้จังหวะที่หักย้อนมาแล้วดูครับจังหวะดีดไซด์ก้อยตรงนี้ เหลือก้ำเหลือเกินเลยครับดูครับ นี่ครับ แต่บอกตรงๆนะคุณผู้ชมครับ เสื้อเยือนลิเวอร์พูลสวยมาก <laughs> ผู้ชม มีใครเป็นเจ้าของบ้างเลยครับเนี่ยเสื้อโอ้โหน่าสนับสนุนเหลือเกินครับ เอาจังหวะดักตัวนี้ ตัดเข้าในมา จังหวะเกี่ยวมาครับชายเดอร์ ยกไปแล้วบอลไหลออกข้างครับ อิซักไปสะกิดร่วงเลยครับแต่ผู้ตัดสินยังปล่อยให้ทางเบรนท์ฟอร์ดเล่นต่อเนื่องจากโอกาสเป็นโอกาสได้เปรียบตรงนี้แต่งัดกัน คือเคสทำได้ดีเลยครับ อิซักครับ ลุ้นกับประตูแรกในทางพรีเมียร์ลีกครับ4แมตช์ของเขาเนี่ยได้ไป1แอสซิสต์ครับ แต่ตัวเกมนี้อิซักเนี่ย1แอสซิสต์กับ1ประตูไปแล้วนะครับ เอาจังหวะเตะมาก็ยังเข้ามือทางเคเฮอร์ครับโยนบอลเข้ามาที่ทางชาเดอร์ แล้วเนี่ยครับย้อนมาอิซักใบเหลืองครับผู้ตัดสินจำได้ครับ แฟนบอลที่ Gtech Stadium ก็ ยังให้กำลังใจทีมรักกันเต็มที่นะครับ เดินหน้าต่อ บอลแปะไหลมาเฮนเดอร์สันกดโอ้โห ต้องการทำประตูใส่ทีมเก่าเลยครับ อ้าวโอ้โหซานเซถูกถอดออกเลยครับ เยนเซนเรทางเฮนรี่ลงมา เดี๋ยวทางฝั่งโปรแกรมเนี่ยนัดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวทางลิเวอร์พูลพวกเขาจะเปิดบ้านเจอคริสตัล พาเลซในศึก EFL คัพนะครับ เจอกันบ่อยเหลือเกินครับคริสตัล พาเลซนี่เจ้าของดีกรีแชมป์ทางฝั่ง FA คัพฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วนัดล่าสุดก็เป็นการคว้าชัยชนะใส่ทางลิเวอร์พูลนะครับ โอ้ยังมีทาง FA คัพด้วยครับ แล้วก็ Community Shield โอ้โห ปีทองของคริสตัล พาเลซครับ เดือดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับลิเวอร์พูลเจอคริสตัล พาเลซ30 ตุลาคมพุทธศักราช2568ครับคาราบาวคัพจัดไปครับ บอลเดินหน้าต่อครับอิซัก บอลมาเอกิเทเก้ไหลขวาเกี่ยวมาได้กลับมาตรงนี้อิซัก เลยลองกดแต่ก็ยังไม่ผ่านครับอ้าวบอลไปเกี่ยวคืนเอามาใหม่ครับโซสไล ฟอเรนเวียตครับ อิซัก เก็บบอลไว้กับตนเองให้ซาร่ามีธงไหมครับไม่มีก็เล่นต่อครับแม่หยอดเข้าไปแล้ว เนโกตาร่า ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดในโปรแกรมนัดถัดไปเดี๋ยวพวกเขาจะไปเจอกับทางกิมสปี้ทาวน์นะครับในศึกคาราบาวครับกิมสปี้ทาวน์เนี่ยก็ไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับ ตกรอบอย่างรวดเร็วเลยครับสำหรับทางแมนยูครับ ให้กำลังใจทุกทีมคุณผู้ชมครับฟุตบอลมีแพ้เสมอชนะเป็นเรื่องปกติครับแต่ การมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็สนับสนุนทีมรักเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ ยิ่งแพ้ยิ่งต้องเชียร์คุณผู้ชมครับโอ้โหยิ่งชนะเราก็ยิ่งดีใจถูกไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหสองเราเชียร์ทุกทีมไปเลยคุณผู้ชม <laughs> มาใหม่เยนเส้น ดีดมาตรงนี้อีกอเดียโก้ กำลังจะครบ4นาทีแล้วครับลิเวอร์พูล โอกาสคว้า3แต้มในนัดนี้สูงเลยครับในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ เยนเส้น โคนาเต้ครับดักได้สวยเลย แล้ว ครบ4นาทีผู้ตัดสินครับ เป่าจบเกมครับ กลับมาแล้วครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับ เอาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ มั่งคั่งร่ำรวยและมีครอบครัวที่อบอุ่นครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ